สวัสดีครับ วันนี้น้องแมนมาจะร้องเพลง เก่าๆนะครับ ชื่อเพลงชื่อว่า ผัวหยับยับครับ คิดแล้วปวดหัวมากลายเป็นผัว ยับยับ วันไหนพวกเขาก็ตามปบรักเราคงจบ ไม่แก้ว น้องเออไม่น่าได้ว่าเลิกกากับปัวแล้วเพื่อนปุ้งเขาแรงกันเป็นแถวว่าพี่แม่แมวลักกินปลาตู เจียวลังจังเจียมานอนกับเมียคนอื่นวันว่าพวกเขามาเอาคืนพี่ตกใจเดินตามปืนโอ้ ปิดอ้ายปิดความเอามือลองคำใจดูเจ็บปืนดังดังกองวูวันไรหน้าดูหนอโชตา โอ้ยคิดคิดเร็วเจ้า ไปลงหลักเจ้ามีผัวเจตัวเจตา ตารู้เมียเขาปีจะไม่เอาเป็นกู้ชีวารับรู้ในตู้เชื่อป่าไม่กล้ารอหน้าออกไปเคย จับวัวแป๊บแป๊บมันจับในรับ เขา ไปปัวเลยว่าเป็นจู ปิดประตูมอง มา เจียงลังจังวูเพื่อมาก็ตูแล้วตกใจ ปัวน้องจับได้วันไหน พี่กลัวอีตายหรือไม่ละน้อง เจียงใกล้กัน ดวงจันทร์ตำมุมหลังคา ลุกขึ้นดักน้ำหลังนาโอลาแทบลุกไม่ไหว จับมีดกรีดยางเต่ากลางน้ำตาตกใน คนเคยจะชิมเคียงไง วันนี้หนี้ไปจากเรา เจียงไกลเช้าลมหนาวมันเรามันรอน้ำกลางเย็นจนเป็นหมอกอยากบอกว่าคิดถึงเขา มองน้ำอย่างไร ออกมาเหมือนน้ำตาเรา วางมีดกรีดยางเบาเบา มันเจ้าเข้าในหัวใจ ทิ้งหินรับมีดให้เป็นอดีตของเราเป็นครับตัดสินใจเขา มันจะรักเขารู้ไหม คุณอยากเจียนเจียนน้องเอ๋ยได้เคยขอควยน้ำยางติดมือตู้ให้พี่ยังจำได้เลยนี่เสียงไก่กันไก่มันกันเงินสุดท้ายดวงจันทร์จมป่าหลักหายว่าทางเบิกว่างพอดีน้องรู้ที่ไหนเห็นใจหลบมาอีกทีผมมีจิตอย่างน้ำนี้จิตใจพี่ให้สิ่งลม เสียงเพลงมันเองแว่วมา บ้านนอกก็นา บนมากับสายลมเจือยเจือยเจ้าเจ้าฟังแล้วก็ช่างชื่นชมเพลงแม่ก็ไม่ดื่มนม ชื่นชมแม่เฝ้าคอยปอนอ้าเออ อ้าเออไก่แก่ ไว้นำต่อแต่เป็นเพลงที่แม่กล่อมนอนพอตบปัวพางแม่ลงไปกับยางก่อน จุดอดนอนพักผ่อนเถิดนะลูกเอ๋ยตั้งพ่อและแม่ รักแท้ที่ให้เรามา ป้อนข้าวป้อนปลาทุกเวลาไม่เคยมาเลยจงเรียนบางกอกบ้านนอกไม่กลับมาเลยพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยและตั้งต้นยางก้องเรา มาตามาตา แม่ตาลุยาแจ้เนา ไม่เห็นหน้าเจ้าเก่าเก่าเขาไม่มาถึงพออยากแม่ว่วงหัวใจทองดวงลำพึงรู้ไหมว่าพอคิดถึง แม่จึงบ่ลมกลับมาฝนตกพรำพรำจองเรา
น้อง ไม่รู้ว่าเพลงอะไรแต่ยาวยืดไปค่อยค่อยอู้
ที่น้ำหมายไป แนบชิดเชียงกายคืนนั้นจำได้เสมอ ตัวเธอหนาวจัน พี่ถอดเสื้อคลุมให้เธอ สุขใจจริงเออ บำเปือและรักผูกพัน กบเกียดพิมพ์ปั๊ม ละอมไปทั่วท้องนา จำค้างสัญญาว่าจะถ้อยคำเตฉัน ว่าจะไม่ลืม จงต่อกันและกัน ปรับพรำรำพันเราต่างกล่าวคำสัญญา แต่แล้วเธอก็มาเปลี่ยนใจ ลืมน้ำไม้ไผ่ คืนฝนตกลงมาเจ้าลืมไออุ่นรถจูบถนนเจ้านา บุบุอำลาสู่มังกะโลเศรษฐี ฝนตกพรำพรำคืนนี้ที่น้ำหมายไป โดดเดียวเปรี้ยวใจตามไว้น้องมาในนี้ ตัวพี่น้องจันหัวตะตัน เต็มที ตัวเจ้าไม่มีมันนำไปจึงจำใจ ขอความเพลงนี้ช่วยฟังและช่วยติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ลงเพจยูทูบวันนี้ ถ้าใครฟังเพลงของน้องแมน ชัยสิทธิ์ ขอให้ท่านสามารถกด ติดตาม Official กดไปที่ติดตาม นะครับ อย่าลืมช่วย ฟังเพลงของน้องแมน เพลงเก่าๆด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย